คุณผู้ชมครับ เราเดินทางข้ามสู่ยุค สี่จี อย่างเป็นทางการแล้ว ฮูเร่ แน่นอนนะครับว่าการจะใช้เครือข่าย สี่จี ที่กำลังเบ่งบานอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนั้นเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับ สี่จี เอาไว้เชื่อมต่อการใช้งานกัน แต่เอ๊ะคนใช้มือถือรุ่นประหยัดนะครับจำนวนมากในประเทศก็ยังงงกับหัวแกรกๆอยู่เลยว่า และเมื่อไหร่เราถึงจะได้ใช้ในเมื่อสมาร์ทโฟนที่รองรับ สี่จี ส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นกลางถึงบนนะครับ ราคาก็อาจจะประมาณสักครึ่งหมื่นถูกสุด ล่าสุด dtac หนึ่งในผู้ให้บริการ สี่จี ในบ้านเรานะครับ ก็มองเห็นปัญหาตรงนี้ ก็เลยอุดช่องว่างด้วยการออกนี่เลย dtac Phone S วัน สมาร์ทโฟนที่รองรับ สี่จี เรียบร้อยแล้วในราคาถูกสุดในท้องตลาด เปิดตัวที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห สองพันห้าร้อย มีทอน เปิดตัวราคาเย้ายวนขนาดนี้ ลองแกะกล่องมาดูสักหน่อยว่ามีอะไรอยู่ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บ้างนะครับ แรกสัมผัสเลยนี่ดูดีด้วยติ๊กเกอร์นะครับ ติ๊กเกอร์ปิดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูภายในอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้นี่จะบอกว่าซื้อจบครบเลยนะฮะ ก็คือซื้อหนึ่งเครื่องไม่ต้องไปหาตัว accessory อื่นเองนะครับ เพราะคงจะไม่มีขายเขาก็แถมมาแล้วฮะ ตัวครอบฝาหลังนะครับ เพื่อจะกันรอยนี่ใบรับประกันจาก dtac นะครับ ซึ่งจากกล่องบอกว่ารับประกันได้ถึง สิบห้า เดือนนะ extra กันไปนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จนะครับ นี่มองจากยี่ห้อในปลั๊กชาร์จแล้วทำให้เรารู้เลยนะครับว่านี่คือโทรศัพท์มือถือ แซด ที อี ชัดเจนครับจากบาร์โค้ดตรงนี้เป็น แซด ที อี Blade เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่นที่จำหน่ายในจีน พอมาเมืองไทยก็ปรับปรุงปรับแต่งใหม่นะครับ หน้าตาเป็น dtac Phone S วัน ตัวนี้รองรับ สี่จี ได้เลย ก่อนจะเหลาสเปคเรามาดูประสิทธิภาพก่อนดีไหมฮะว่าเห็นหน้าตาเล็กๆแบบนี้จอ สี่ นิ้วนะฮะ เมื่อ test ทดสอบกับแอป AnTuTu เป็นยังไงบ้างนี่ได้คะแนนไป สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนี่ถามว่าคะแนนเหล่านี้บอกอะไรเราบอกได้ว่ามันมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับเดียวกันกับ Galaxy เอส สาม แล้วก็ Galaxy Note สอง ในอดีตที่เคยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งจากการทดลองนำไปเล่นเกมที่มีในคอสอนี้อย่าง Temple Run ทู หรือจะเปิดเว็บด้วย Google Chrome หรือใช้ Facebook พร้อมเปิดวิดีโอไปด้วย เปิดวิดีโอดูแบบเต็มจอใน YouTube ก็ปรากฏว่าทำได้ลื่นไหลดีนะครับ โดยสเปคคร่าวๆของเครื่องนี้ใช้ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า เอ็ม เป็นแบบ สี่ แกนสมองนะครับ ความเร็ว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับ กราฟิกใช้ Mali ที เจ็ดสองศูนย์ มาพร้อมกับ RAM หรือหน่วยความจำชั่วคราว หนึ่ง กิกะไบต์ ซึ่งอันนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตเลยนะฮะว่าถ้าจะหาสมาร์ทโฟนที่รองรับ สี่จี ที่ดี ต้องมีแรมตั้งแต่ หนึ่ง กิกขึ้นไป แน่นอนนะครับว่าตัวเครื่องต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Android แต่ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดอย่าง Android หก Marshmallow ตัวนี้เป็น Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop ซึ่งจุดสังเกตของ dtac Phone S วัน ตัวนี้อยู่ที่ ROM ครับ ROM เนี่ยมีมาให้เรา แปด กิก แต่ด้วยหักเนื้อที่การลงระบบปฏิบัติการ ลงแอปต่างๆของ dtac และบริการเสริมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ให้เราใช้ได้ สามจุดห้า กิก ซึ่งสามารถจะเพิ่มเติมได้ด้วย Micro เอส ดี อันนี้รองรับความจุสูงสุด สามสิบสอง กิกนั่นเอง แต่ซื้อเองไม่แถม มาดูเรื่องคุณภาพหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับ dtac Phone S วัน ตัวนี้นะครับ เป็นจอ สี่ นิ้วนะขนาดความละเอียดก็คือ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล มาทดสอบการตอบสนองกับการกดจุดดีกว่านะครับ ว่ากดได้กี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ขึ้นว่า สอง นะฮะ กดได้ สอง จุดฮะสำหรับ Multi Touch ของเครื่องนี้ dtac Phone S วัน นี่มาพร้อมกับกล้องหลังที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอขึ้นระดับ เอช ดี ได้แล้วครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ซึ่งจะมีไฟแฟลชทำให้หน้ากระจ่างใสเนี่ยทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง แต่ถ้าอยากเลือดฝาดผมว่าใช้ครีมทาหน้าดีกว่า แต่การที่กล้องหลังเป็นแบบ Fixed Focus เนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาในการถ่ายระยะใกล้ๆมากๆได้ครับส่วนเรื่องคุณภาพของภาพและวิดีโอ อันนี้เรียนตรงๆเลยอยู่ในระดับใช้ได้ ส่วนตัวแอปถ่ายภาพนี่ถือว่ามีลูกเล่นหลากหลายมาให้นะครับในราคาแค่นี้ อย่าง Live Photo คุณสมบัติการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนิดๆแบบเดียวกับ iPhone อันนี้มีมาให้ แล้วก็การชู สอง นิ้วเพื่อเริ่มการถ่ายภาพเป็นต้น จุดเล็กๆ แต่โดนใจผมฮะคือเรื่องของการตั้งค่าปุ่มในตัวเครื่อง ปุ่มกลางเนี่ยต้องเป็น Home แน่นอน แต่ซ้ายหรือขวาคุณสามารถตั้งได้ ว่าจะให้เป็นเมนู หรือจะให้เป็นการตั้งปุ่ม back นะครับ อันนี้คุณก็เลือกจากค่า setting เพื่อเอาที่คุณสบายใจ ด้านหลังเครื่องมีขอบโค้งมน ส่วนด้านบนเป็นกล้องหลักและแฟลช ด้านล่างนี่เป็นลำโพงที่ให้เสียงดังใช้ได้เลย และมีตุ่มเล็กๆ มาอยู่ระหว่างกึ่งกลางลำโพง เพื่ออะไรเวลาที่คุณวางเครื่องนี้กับพื้นโต๊ะ จะได้ไม่ไปปิดช่องเสียงลำโพงไงฮะ ซึ่งตัวเครื่องก็มีให้เลือก สาม สีครับ มีเทา ทอง และสีชมพู แม่ยอดนิยมจริงๆ ส่วนด้านข้างเครื่องก็มีปุ่มปรับเสียง แล้วก็ปุ่มล็อกจออยู่ทางด้านขวา ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และพอร์ตไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟนั้นก็อยู่ด้านบนตัวเครื่อง มาพูดเรื่องสล็อต ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ตัวสล็อต หมายถึงถาดใส่ซิมอ่าถาดใส่ซิมนะครับ ต้องยอมรับเลยว่า dtac Phone S วัน ตัวนี้ ถูกออกแบบถาดใส่ซิมมาฉลาดมาก นี่ ปกตินะฮะ เราจะเห็นว่า สอง ซิมยุคนี้นะครับ มักจะบอกว่านี่รักพี่เสียดายน้อง ถ้าคุณใส่ซิมเข้าไป หนึ่ง ซิม แล้วคุณจะเอา micro เอส ดี card เสียบด้วย คุณต้องเลือกนะ ซิม สอง ใส่ไม่ได้นะ แต่เครื่องนี้ใส่ได้ทั้งหมดครับ ผมอยากจะบอกว่า โอ้โห ผมน้ำตาจีไหลจริงๆ กลับไปใช้ซิมแบบมินิซิม ก็คือซิมใหญ่ในอดีตได้ด้วยนะฮะ ซิมขนาดแรกเลยที่ในอดีตสมัยก่อน โอ้โห ใหญ่โตโอฬารมากเนื้อที่พลาสติกนี่เพียบเลย นี่เริ่มที่ใส่ซิมใหญ่ก่อนเลยนะฮะ มินิซิมตัวนี้แม่ ชื่อมินินี่แต่ใหญ่โตโอฬารจริงๆ แล้วก็ตามด้วยนาโนซิมนะซึ่งในที่นี้นาโนซิมจะถือเป็นซิมหนึ่งนะครับ และซิมใหญ่จะถือเป็นซิมสอง Micro เอส ดี นี่หน่วยความจำอีก สามสิบสอง กิก อยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่าอันนี้ดีมาก เพราะว่าในอดีตนี่มันต้องรักพี่เสียดายน้องเสมอนะครับ อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้อย่างชาญฉลาดทีเดียว เมื่อใส่ซิมแล้วก็ต้องทดสอบสัญญากันหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซิม สี่จี แน่นอนวิ่งไปหาเสา สี่จี ของ dtac แล้วก็เป็นเครื่องจาก dtac ด้วยนะครับ ลองดูว่าเครื่องราคา เล็กสุดเบาสุดนะ ให้ speed เป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็น speed ที่บันทึกไว้ก่อนหน้านะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เมกะบิตต่อวินาที แล้วก็อัปโหลดประมาณ สิบหกจุดยี่สาม เมกะบิตต่อวินาทีนั่นเองนี่ ในส่วนของแอปนะครับ ยังมีโหมดการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะก็เป็นการตั้งหน้าจอนะครับ เพื่อให้เด็กๆ หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยผู้สูงอายุต่างๆ ใช้งานโทรศัพท์ได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่านี่แค่กดเบอร์โทรข้อความเปิดความช่วยเหลือนะครับ แกลเลอรี่นะฮะปุ่มกดต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว แล้วก็มีแอปชื่อว่า Farmer Info นะครับ ตัว Farmer Info นี้นะครับก็จะอยู่ในโหมดของเครื่องมือนี่นะครับ เมื่อเปิดเครื่องมือปุ๊บจะเจอ Farmer Info อันนี้เกษตรกรนะครับทั่วประเทศไทยสามารถจะเช็คราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตัวเองจะขนเอาไปขายเนี่ยลองดูซิว่าราคารับซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่โรงสีไหนเขารับดีสุดแพงสุดก็จะมีราคานะครับต่อหน่วยขึ้นให้เราเห็น เพื่อจะทำให้เราเนี่ยรู้ก่อนขายจะได้ไม่ถูกกดขี่อีกต่อไปเป็นไอเดียดีๆของคุณบุญชัยเบญจรงคกุลเขาครับ ซึ่งใช้ฟรีด้วยไม่คิดค่า Data ด้วยสนนราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือ สองพันห้าร้อย มีทอน นี่ที่ dtac ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเร้าใจนะครับ และให้ทุกๆคนเนี่ยก้าวเข้ามาใช้ สี่จี กันมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะกับผู้ที่ถือสมาร์ทโฟนเรือธงมานักต่อนักแล้ว แต่เหมาะกับใคร เหมาะกับคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยาย มือใหม่ทั้งหลายที่อยากจะอัปเกรดมาสู่ สี่จี ด้วยนะครับ ราคานี้ถือว่าตัดสินใจง่ายขึ้นมากเลยทีเดียว ปิดท้ายมีโปรโมชั่น dtac Prepaid ด้วยชื่อใหม่ของ Happy dtac Prepaid หรือระบบเติมเงินจาก dtac นะครับ เพียงคุณเติมเงิน หนึ่งร้อย บาททุกเดือน นี่เขาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับไปกับเครื่องนี้เขาบอกว่าให้ค่าโทรเท่ากับค่าเครื่อง โอ้โห สูงสุด สองพันห้าร้อย แล้วก็รวมไปถึงมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้นะครับ สองร้อย เมก สิบ เดือนรวมแล้ว สอง กิก Facebook กับ ไลน์ ใช้ฟรีถ้ามีการเติมเงินเข้ามาในระบบนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบบริการดีๆที่เกิดขึ้นต้อนรับยุค สี่จี แรกเริ่มของเราณวันนี้แหละครับ